สารจากอับราฮัมฮิกส์ สิบ แก่นสัจธรรมที่อับราฮัมฮิกส์สอน หนึ่ง คุณคือส่วนขยายทางกายภาพของพลังงานต้นกำเนิดไร้รูป สอง คุณมาที่นี่ในร่างกายนี้เพราะคุณเลือกที่จะมา สาม พื้นฐานชีวิตของคุณคือความอิสระ และจุดประสงค์ของชีวิตคุณคือความปิติสุข สี่ คุณคือผู้สร้าง คุณสร้างจากทุกความคิดของตัวเอง ห้า ทุกสิ่งที่คุณสามารถคิดและจินตนาการถึงมันได้ สิ่งนั้นมันเป็นของคุณในการที่คุณจะเป็น ทำ และมีสิ่งนั้น หก เมื่อคุณเลือกความคิดของตัวเอง อารมณ์ความรู้สึกของคุณจะเป็นตัวนำทาง เจ็ด จักรวาลรักคุณ และรู้ความต้องการที่คุณส่งออกไป แปด จงผ่อนคลายเพื่อเข้าสู่ความผาสุกตามธรรมชาติที่คุณมีอยู่แล้ว และทุกสิ่งที่เกิดขึ้นดีเสมอ เก้า คุณคือผู้เลือกที่จะคิดในหนทางความสุขของตัวเอง สิบ คุณไม่สามารถตายได้ คุณคือชีวิตที่เป็นนิรันดร์ เจ็ด คำถามความสำเร็จที่เคยสงสัยถูกตอบแล้วที่นี่และเดี๋ยวนี้ หนึ่ง ถ้าตอนนี้ยังไม่มี mastermind คู่คิดทางความสำเร็จและไม่มีวี่แววว่าจะมีต้องทำยังไง คำตอบ พัฒนาชีวิตและจิตวิญญาณ แล้วคุณจะถูกดึงดูดและถูกจัดสรรให้ได้ mastermind ที่ใช่เอง โดยที่ไม่ต้องเหนื่อยค้นหาหรือจีบมา สอง มีเป้าหมายที่อยากได้ จะต้องคิดถึงมันบ่อยๆ หรือคิดแล้วลืมไปเลย คำตอบ จะคิดบ่อยหรือไม่ก็ได้ คีย์สำคัญอยู่ที่การปล่อยวางและไม่ร้อนรน คิดบ่อยก็ดี เพราะเป็นการโฟกัสเป้าหมายและช่วยโฟกัสการลงมือทำ คำถามที่สาม อยากสื่อสารกับจักรวาล ฟังเสียงจักรวาล ทำอย่างไร คำตอบ แท้จริงคือการทำตามความรู้สึกลึกๆภายใน หรือสัญชาตญาณของตัวเอง โดยไม่ใช้สมองคิดในทางตรรกะเหตุผล คำถามที่สี่ ดูดเฉยๆเลยได้ไหม ไม่ต้องใช้ how to อะไรเลย เช่น ดูดเงินมาใช้เลย โดยไม่ต้องทำงานหรือพัฒนาอะไร คำตอบ ได้ แต่คุณต้องมีความเชื่อแบบไร้ข้อสงสัย และคุณต้องเพียวมากๆ และจิตคุณต้องโฟกัสมากๆ เหมือนโยคีเสกกระดาษให้เป็นทอง ซึ่งคือเรื่องจริง คำถามที่ห้า ที่เขาบอกว่าไม่ต้องทำงานเงินก็เข้าน่ะ จริงไหม คำตอบ จริง แต่เท่าที่รู้คือเขามีช่องทางการไหลเข้าของเงินอยู่แล้ว เมื่อบวกกับการยกระดับจิตวิญญาณที่สูงขึ้น จึงทำให้มีความมั่งคั่งไหลเข้าง่ายๆสบายๆ คำถามข้อที่หก แล้ววันๆเขาทำอะไร คำตอบ เท่าที่รู้นอกจากเหตุผลข้อห้าแล้ว เขาก็จะมีโฟลว์การทำงานของตัวเอง ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจในการทำ จึงทำให้ไม่รู้สึกว่าทำงานไม่เหนื่อย ไม่เบิร์นเอาท์ ทั้งที่บางทีก็ทำเยอะมากๆ คำถามข้อที่เจ็ด อยากได้คู่ที่ดีส่งเสริมความสำเร็จต้องทำยังไง คำตอบ เปลี่ยนจุดดึงดูดจากตัวคุณเอง แล้วทุกอย่างที่ไม่แมทช์กับ ไวบเรชัน ของคุณ และเป้าหมายที่คุณต้องการ จะถูกเหวี่ยงออกไปเอง โดยที่คุณไม่ต้องเสียใจ จบคำถามแล้วก็คำตอบนะคะ พี่ฝนขอส่งบทมนตราการสวดเกี่ยวกับความมั่งคั่งของอับราฮัมมาให้เป็นของขวัญให้กับเพื่อนๆนะคะ ฉันรู้สึกได้ถึงสายธารแห่งความมั่งคั่งหลั่งไหลเข้ามาหาฉัน
พูดบ่อยๆพูดให้สั่นสะเทือน
เพราะสิ่งที่ไม่ได้และจะได้รับฉันเริ่มปรากฏแล้ว
พูดให้รู้สึกจริงให้เคยเกิดขึ้นกับ
ดังนั้นฉันรู้ว่า ไวเบรชั่น ของฉันเกี่ยวกับเงินกำลังดีขึ้น และมันจะดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด และมันจะเป็นเรื่องสนุกสำหรับฉันในทุกวัน ที่จะเห็นหลักฐานที่เปลี่ยนไป ว่าฉันกำลังสูดลมหายใจเข้า สูดลมหายใจออก อยู่ในเส้นทางของความมั่งคั่ง และฉันยอมรับว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของทุกการสร้างนั้นเสร็จสมบูรณ์แล้ว ก่อนที่มันจะปรากฏในโลกกายภาพ ฉันเลือกที่จะเป็นคนที่มีความสุข ก็ขอจบคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณผู้แปลและแอดมิน เพจสัจธรรมแปลให้แล้ว ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังค่ะ สวัสดีค่ะ